สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ManagerGame Unbox กลับมาอีกครั้งนะฮะกับการเปิดการ์ด Pokemon นะครับ ก็สำหรับ ชุดการ์ด Pokemon ที่ผมจะมาเปิดในวันนี้ก็คือชุด สตาร์เบิร์ท นะฮะ แต่ว่าชุดนี้ไม่ใช่ชุดใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นชุดที่วางจำหน่ายตั้งแต่ช่วงต้นปีนะฮะ ซึ่งเหตุผลที่ผม เลือกเอาชุดนี้มาเปิดนะฮะก็เพราะว่ามันมีแถม การ์ด promo ใบนี้นะฮะ พิกาชูของจุดๆๆอันนี้ก็คือเป็นการ์ดเหมือนกับเป็นการ์ดแบบการ์ดฉลองวันเกิดการ์ดอวยพรวันเกิดอย่างนั้นนะฮะ ให้โฟกัสนิดหนึ่งโอเคก็คือจะเห็นว่าตรงชื่อการ์ดข้างบนเนี่ยจะเขียนว่าพิกาชูของ แล้วก็ให้ใส่ชื่อเจ้าของวันเกิดนะฮะแล้วก็ข้างล่าง ก็คือจะมีให้ใส่ชื่อแล้วก็ใส่วันเกิดเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้เป็นการ์ด promo พิเศษซึ่งแถมเฉพาะชุดนี้นะฮะก็ถ้าเกิด ใครอยากได้เนี่ยก็คือต้องดูดีๆนะฮะเพราะว่า บางร้านก็มีแถมบางร้านก็ไม่มีนะฮะก็ต้อง ลองถามดูนะฮะก็อันนี้ผมได้มาจากร้านอนิเมตนะครับซึ่งเขายังมีแถมตัวนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ที่อนิเมตเนี่ยมีโปรคือถ้าเกิดซื้อครบ 1,380 บาทเนี่ยก็คือจะได้อันนี้ด้วยนะฮะเป็น โปรโม V-Union Pack นะครับก็ข้างในจะเป็นการ์ด V-Union แบบ Pokemon แบบประเภท V-Union ที่ต้องใช้การ์ด4ใบรวมกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดดูกันนะฮะว่าเดี๋ยวข้างในผมจะได้อะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไป ตัดไปแกะสักครู่นะครับ โอเคเปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับบล็อกนี้เนี่ยคือกล่องหนึ่งจะมีอยู่30ซองนะฮะใน1ซองเนี่ยจะมีการ์ดอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ใบนะครับซึ่ง แตกต่างจาก2บล็อกก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดเนี่ยที่ซองหนึ่งจะมี6ใบนะฮะก็คือมีรับประกันเป็นฟอยล์แน่ๆใบหนึ่งแต่ว่าชุดนี้เนี่ยคือ ไม่ได้รับประกันว่ามีฟอยล์ทุกซองนะคือเกลือสุดๆก็คือมีโอกาสที่จะได้เป็นการ์ดธรรมดาทั้ง5ใบรวดนะฮะก็ ต้องไปลุ้นกันนะฮะก็ซองหนึ่งก็จะราคาถูกลงมาเป็นซองละ49บาทนะครับ อันนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด100แบบนะฮะก็โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดซองสักครู่นะฮะ โอเคตอนนี้ผมตัดออกมาครบทั้ง32แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยนะฮะ ก็สำหรับเหรียญในการออกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะเหมือนกับบล็อกก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดไปหรือเปล่านะฮะแต่ที่รู้ๆก็คือไม่มีการ์ด CHR นะฮะ โอเค ใบแรกเป็น นาเอเดล ฮามารุ ผมไปเร็วๆหน่อยแล้วกันอุ๊ยเดี๋ยว มาไวเลยเหรอเดี๋ยวนะ Triple R นะฮะ เอฟุน V Star นะครับ โอ้โห ใบแรก ซองแรกก็ออกมาเลยนะฮะ เป็น V Star นะครับ แล้วก็ แอ่งน้ำตกแมกมานะฮะ แค่ซองแรกก็ V Star เลยเหรอ เอลฟุนนะฮะ ก็ความสามารถ ปุยฝ้ายสตาร์นะครับ ทำ damage กับ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม1ตัว เท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่กับ Pokemon นี้คูณ 60 อ๋อ ก็คือถ้ามีพลังงานติดอยู่เท่าไหร่ก็คูณ 60 ก็คูณไปเลย ถ้าติดเยอะก็ยิ่งเยอะนะฮะ แล้วตีตัวไหนก็ได้ด้วย จะตีบน bench ก็ได้นะครับ แต่ว่าแค่ซองแรกก็ V Star เลยเหรอ โอเค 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 เรารีบไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวยังเหลืออีกหลายซอง ถัดมาซองที่2นะ เกียร์ มูคูเบิร์ด เนเลบู บิดาลุ แล้วก็ มิโนมาดาม ก็ เกลือก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ อ๋อ นี่ได้กาไบร่าง2มาแล้ว จิรามี่ ธรรมะธรรมะ โกลูท โทปิอุส โอเค นะฮะ ฮาจิริสึ ซิมโบล่า แล้วก็คิโนโคโค มานาฟี่ แคมไฟ ยัง อันนี้มี นีซิรีน มุคุรุ นี่กับ อุ๊ย โอ้โห เอลฟุนวีนะฮะ เอลฟุนวีมาแล้วนะฮะ โอ้ ใช้เล่นกับใบวีสตาร์เมื่อกี้ ขนปุยขัดขวาง เทิร์นถัดไปฝ่ายตรงข้าม Pokemon พื้นฐานที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ แล้วก็คอตทอนการ์ด เทิร์นถัดไปฝ่ายตรงข้าม damage ของท่าต่อสู้ที่ Pokemon นี้จะได้รับจะถูกลบ30โอเค แล้วข้างหลังเป็นเบเบตันนะฮะ โอ้โห ได้มาเป็นคู่เลย V กับ V Star มาพร้อมกัน 2 ใบเลย อ๋อ นี่คือเป้าหมายผม จริงๆบล็อกนี้ที่ผมอยากได้คือ ลิซาดอนนะฮะ ลิซาดอน V กับ V Star นี่ โอกาสหมดไปแล้ว หมดไปแล้วสล็อตหนึ่ง โอเค นิวล่า โพไทชิ เดียวลู คิโนกาชา ไฮเปอร์บอลนะฮะ โยมาวารุ โมจามะ นาเกคิ คำสั่งบอสแบบ คำสั่งบอสเป็นอาคากินะฮะจาก ภาคอะไรนะ Diamond Pearl Diamond Pearl โอเค มีพิกซี่โอเค พอมาหลายภาคก็เริ่มหลงลืมบอสมันภาคไหนกันแน่โอเคบูเบอร์ มีคารุเกะ จิรักจิโนนะฮะ กาเมล ความใส่ใจของเซเลนโอเคยังอันนี้โคลิง โนสพาส โปวาลุน เข็มขัดแห่งความแน่วแน่อันนี้เป็นไอเทมติด Pokemon นะฮะ นี่ก็ใช้เล่นได้ เรนโทรานะฮะ นี่จิรามี่อันนี้ เวเปเตอร์ กีเกีย อู้โยนัว โยนัวนะฮะแล้วก็ ทันแบร์ โอ้นี่ยังไม่เห็น Double R หรือ Triple R ใบอื่นเลย ก็รู้สึกว่า SR ก็จะมี1ใบเหมือนกันแต่ไม่รู้จะเป็นอันไหนนะฮะ โกบิต สมาโยรุนะฮะอุคามารุ อุ้ย โอ้โห SR ออกนะฮะ นี่ SR ดอนคาราสึ V นะครับโอ้โห เจ้าพ่อกระเป๋าหนักนะฮะ Pokemon นี้สามารถติดไอเทม Pokemon ได้สูงสุด4ใบนะฮะ เมื่อมีความสามารถนี้ เมื่อความสามารถนี้หายไป ให้ฝ่ายเราทิ้งไอเทมที่ Pokemon นี้จะเหลือ1ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด โอ้ SR ออก แต่ว่าเป็น SR ใบที่ไม่อยากได้เลยอ่ะโหอยากได้ลิซาดอนไม่ใช่อยากได้อันนี้โถ่เอ้ย แล้วก็เอเลคิเบิลนะฮะ ไปแล้ว SR ตำแหน่ง SR ไปแล้ว เกลือจริงๆโอ้จะมีลิซาดอนสักใบไหมเนี่ยบุยเซลนะฮะ มูคูเบิร์ด ไนเดล ชุดน้ำดื่มสะอาด ลาปาส เกียร์ บิปป้า นัชชี่ ไดโดไดโทส ทอนิลอสนะฮะ ฮิโกซารุ ปิปปี้ อายาชิกาเมะนะฮะแล้วก็กิกิเกีย มานาฟี่ เอเลบู ยาจิรอน ข้างหลังเป็น น่าจะเป็น double R นะฮะอันนี้คิโนโคโคข้างหลังเป็น double R สายฟ้าเหรอ ไรชูวีโอโหสวยสวยโอเคโอเค แล้วก็ การสนับสนุนของฮามานะนะฮะ ไรชูวี First Charge ถ้าต่อสู้นี้แม้ใน turn แรกสุดของผู้เล่นฝ่ายเริ่มก่อนก็สามารถใช้ได้ เลือกการ์ดพลังงานไฟฟ้า1ใบจากสำรับการ์ดไฟเราติดที่ Pokemon นี้แล้วสับสำรับการ์ดอ๋อ เป็นแบบ เร่งติดพลังงานนะฮะ ก็ติดพลังงานได้เร็วขึ้น อ๋อแล้วได้ Dynamic Spark ก็คือ ทิ้งการ์ดพลังงานไฟฟ้าที่ติดอยู่กับ Pokemon นี้บนกระดานฝ่ายเรา อ๋อพลังงานไฟฟ้าที่ติดอยู่บนกระดาน Pokemon บนกระดานฝ่ายเราตามจำนวนที่ชอบ damage เท่ากับจำนวนการ์ดนั้นคูณ60อ๋อไฟฟ้าอ๋อเล่นกับ deck ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็ถ้ามี Pokemon ติด พลังงานไฟฟ้าเยอะๆก็ทิ้งเยอะๆก็ตีเยอะๆแต่ว่าก็ต้องมาติดใหม่นะฮะ นี่โอ้ซ้ำฟิปคามารุซ้ำมันก็น่าจะซ้ำๆกันหมดแหละฮะเพราะว่าตอนนี้มัน หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะอันนี้ซองที่16 17แล้วเนี่ย ไปอย่างไวนะฮะ โกบิต มุคุรู ความทะเยอทะยานของชิโรนะนะฮะเป็นเทรนเนอร์นะฮะ จั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็น5ใบใน turn ก่อนฝ่ายตรงข้าม ถ้า Pokemon เราหมดสภาพก็จะจั่วได้เป็น8ใบอ๋อ อันนี้เน้นจั่วนะฮะ อันนี้ก็โกรูทบิ๊กแฮนด์นะฮะ มีนอสพาส บุยเซล ธรรมะธรรมะนะฮะแล้วก็โอ้ลูคาริโอโอ้ยโอ้ใบนี้สวยจัง ไหนดูหน่อยสิ จิตสู้อำมหิตนะฮะใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราวางตัวนับ damage 2ตัวบน Pokemon นี้หลังจากนั้น เลือกการ์ดพลังงานต่อสู้1ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราติดที่ Pokemon นี้แล้วสับสำรับการ์ดอ๋อ ก็เป็นการเล่นติดพลังงานนะฮะแล้วก็กระสุนขึ้นต่อเนื่อง ทิ้งการ์ด ต่อสู้พลังงานต่อสู้ทั้งหมดที่ติดอยู่กับ Pokemon นี้ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด damage จะเพิ่มตามจำนวนการ์ดนั้นคูณ60อ๋อก็เป็น10แล้วก็บวกอีก ก็คือต้องจะใช้ได้ถ้าใช้ท่านี้ได้ต้องติด2อันนะฮะก็คือ อย่างน้อยๆก็คือ120บวก10เป็น130นะฮะ ถ้าติดเพิ่มก็เป็น190นี่ฮิโนกาชานะฮะ ก็สายต่อสู้ก็น่าใส่นะฮะน่าใช้ กาไบ เกียร์ จิรามี่อุ้ยลิซาดอนวีสตาร์โอ้ยมาแล้ว โอ้อย่างน้อยก็ชื่นใจกับการมีลิซาดอนวีสตาร์สักใบหนึ่ง ไหนดูซิเพลิงระเบิดนะถ้า Pokemon นี้มีตัวนับ damage วางอยู่การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก100โอ้โห จากตี130เป็น230นะฮะถ้าเกิดว่ามี damage อยู่นะฮะ แล้วก็ Star Blade นะฮะเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับ Pokemon นี้2ลูกที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด ในระหว่างการ battle อ๋อ ก็คือถ้าจะใช้ท่าข้างล่างก็คือต้อง คือตีได้ตั้ง320นะฮะแต่ต้องทิ้งการ์ดพลังงาน2ใบนะฮะก็โอเคนะ นี่ฮีดรานะฮะ เดี๋ยวนะตอนนี้สล็อตการ์ด OSR ก็คือตอนนี้ V-Star มาแล้ว2ใบนะก็คือหมดผมว่าคิดว่าน่าจะมีแค่2ใบนะก็คือหมดแล้วแล้วก็ที่เหลือจะเป็น Pokemon V น่าจะเหลือ Pokemon V อีก2ใบมั้ง ต้องมารอดูว่าจะได้อะไรนะฮะ ว่าแต่จะไม่มีอาไซอุสบ้างเหรอจริงๆแล้วก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าได้ก็ดี โอเคปิปปี้ ไดโนส การสนับสนุนของคามานะนะฮะ มิคารุเกะ มิโนมุจิ บิปป้า โกคาซารุนะฮะ ใบนี้ก็สวยแฮะเป็นธรรมดาเป็นการ์ดธรรมดาแต่ว่าก็สวยนะ เกียวไฟบรรลัยกันนะฮะหงายการ์ด5ใบ จากด้านบนของสำรับการ์ดไฟเรา damage เท่ากับจำนวนการ์ดพลังงานที่อยู่ในนั้นคูณ80ทิ้งการ์ดพลังงานที่หงายไว้ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด การ์ดที่เหลือใส่กลับเข้าไปในสำรับการ์ดแล้วสับอ๋อ ก็คือดูการ์ด5ใบบนของสำรับการ์ดถ้าเกิดว่า ถ้ามันออกเป็นพลังงานหมดเลยก็คือ80คูณ5เท่ากับ400นะฮะแต่ว่าก็คือต้องได้มาแล้วก็ต้องทิ้งด้วยนะฮะไม่ได้แบบว่าใส่กลับขึ้นไปนะโอ้โห มันก็เสี่ยงอยู่นะแต่ว่ามันก็น่าใช้อยู่นะ พิกซี่นะฮะ ต่อไปลูซิโอ วัชมะ ซิมโบล่า หมวกนิรภัยหม้อ <laughs> เป็น item ติด Pokemon นะฮะ damage ของท่าต่อสู้ที่ Pokemon ที่ติดการ์ดนี้อยู่ ยกเว้น Pokemon ที่มีกฎจะได้รับการ ก็คือลด damage จากฝ่ายตรงข้าม30นะฮะ อันนี้กิกิเกีย เดี๋ยวนะดูก่อนเหลือกี่ซองเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อุ้ย8ซองสุดท้ายนะฮะ ก็ ตอนนี้ ก็เหลือสล็อต V อยู่อีก2ใบซึ่งยังไม่ออกนะฮะอุ้ย โอเค ฮายาชิกาเมะ โอวารุน โยมาวารุแล้วก็ โอ้ไฟเยอร์โอ้เหมือนเพิ่งเห็นเพิ่งได้ใบไฟเยอร์ใบแรก ปีกไฟลุกโชนนะฮะ ถ้า Pokemon นี้มีตัวรับ damage วางอยู่การโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก70 damage ของท่าต่อสู้นี้จะไม่นำจุดอ่อนมาคิดอ๋อ ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามแบบ แพ้ไฟก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะฮะแต่ว่านี้คือติดพลังงานใบเดียวแล้วตี ถ้ามี damage อยู่ก็ตีเป็น90นะฮะ ก็ดีนะ ทันแบร์ ริโอลู อุ้ยคาโมเนกิอันนี้เหมือนเพิ่งจะเห็นใบแรกเหมือนกัน อีบูเบอร์ เอ็มเพลโอ้ อันนี้ก็เอ๊ะเหมือนมีมาเหมือนเพิ่งออกเหมือนกันนะ อันนี้เนนดอนะฮะเพิ่งออกเหมือนกันหรือเปล่าเพราะผมไม่เหมือนเปิดผ่านมาไม่เห็นนะ ความสามารถลอยขึ้นฉุกเฉินนะใน turn ฝ่ายเราถ้าการ์ดนี้อยู่บนตำแหน่งทิ้งการ์ด และบนมือฝ่ายเราไม่มีการ์ดเลยแม้แต่1ใบใช้ได้1ครั้ง ให้วางการ์ดนี้บน bench หลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา โอ้ถ้าแบบ อันนี้ต้องอยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะแล้วก็ บนมือเราไม่มีการ์ดเลยนะฮะ แล้วแบบเหมือนเอาตัวนี้มาวางเลยแล้วก็ได้จั่วการ์ด3ใบด้วยดีนะ แล้วก็ Water Arrow นะฮะทำ damage 60กับ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม1ตัว อ๋อก็คือตีตัวไหนก็ได้นะ60 damage นี่มุคุรุ สมาโยรุนะฮะ โคลิง Double Turbo Energy เอเลคิเบิลนะฮะ Double Turbo Energy นี่ซองที่แล้วไอ้กล่อง Unbox คราวที่แล้วก็มีนะฮะ นี่ นัชชี่นะฮะ ซีรีน บุยเซล มิโนมาดาม มูคูฮอค โอเค ยังเอ้ยมันยังเหลือตั้ง2ใบไม่ใช่เหรอมันหายไปไหนเนี่ย การ์ด V มันต้องมี2ใบสิ นี่เป็น นิวล่านะฮะ ดาเกคิ อันนี้ชิซาริเกอร์นะฮะและเห็นแล้วข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นการ์ด Double R แน่ๆ เป็น อะไรอะไร้สี อาเซอุส V โอ้โห โอเคอย่างน้อยก็ได้อาเซอุสมาใบหนึ่ง Trinity Charge นะฮะ เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐาน ได้สูงสุด3ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราติดที่ Pokemon V ฝ่ายเราตามชอบและสำหรับการ์ดอ๋อ ก็คือ ติดพลังงานแล้วก็ คือเรียกเอาการ์ดพลังงาน3ใบมา แล้วก็ติดที่ Pokemon ตามที่ชอบและสำหรับการ์ดก็คือ ติดตัวเองก็ได้ติด Pokemon บน bench ก็ได้นะฮะ เร่งติด Energy ดีดีดีมานิวล่านะฮะ อ๋อได้เป็นอาเซอุสมาใบหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่เสียดายไม่มีร่าง V-Star นะฮะเพราะดันไปออกเป็นใบอื่นนะฮะ เบสเบเตอร์ ฮิโกซารุ เหตุการณ์นี้ stadium ที่พังทลายโอ้เป็น stadium ก็โฟเซลโอ้อันนี้ก็เหมือนเพิ่งจะเห็นนะฮะ2ใบนี้เหมือนเพิ่งจะเห็นเลย stadium ที่พังทลายจำนวน Pokemon ที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสามารถวางบน bench ได้จะเป็น4ตัว อ๋อ เอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนจำนวน Pokemon บน bench ยึดตามจำนวนที่น้อยกว่าเป็นหลัก เมื่อการ์ดนี้วางบนกระดานให้ผู้เล่นที่มี Pokemon บน bench มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ตัว ทิ้งจนเหลือ 4 ตัวที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด เริ่มทิ้งจากเจ้าของการ์ดนี้ อ๋อ ก็คือปกติ บน bench เราจะวาง Pokemon ได้ 5 ตัวใช่ไหม อันนี้ก็คือทำให้เหลือแค่ 4 ตัวนะฮะ แต่ว่าคือต้องทิ้งทั้งคู่นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเฉพาะฝั่งตรงข้ามนะฮะ คือเราก็ต้องเหลือ 4 ตัวด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเค มิโนมุจิ ยาจิรอน บิปป้านะฮะ และข้างหลังสีดำๆนี้ก็คือน่าจะเป็น double R ใบสุดท้ายนะฮะ จะเป็นอะไร น้ำเหรอ นีโอแลนด์ โอ้โห นีโอแลนด์ V นะฮะ ลูมินัสไซนะครับ ใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดนี้จากบนมือวางบน bench ใช้ได้1ครั้งนะฮะ เลือกการ์ดพลังงาน เอ้ย เลือกการ์ด support 1ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือและสับสำรับการ์ดนะฮะ อ๋อ ก็คือ ก็จั่วการ์ด support นะฮะ แล้วก็มี Aqua Return นะครับ นำ Pokemon นี้และการ์ดทั้งหมดที่ติดอยู่ใส่เข้าไปในสำรับการ์ดฝ่ายเราแล้วสับ อ๋อ ตีแล้วหนีเหรอ จ่าย3พลังงานตี120ตีแล้วหนีนะฮะ แล้วก็ อ๋อ จะได้กลับมาใช้ท่าความสามารถแรกอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ๋อ นี่ฮีดรานนะ โอเค ปิปปี้นะฮะ โกบิตนะฮะ ซองสุดท้ายก็เกลือๆไปนะฮะ คูมาซุน บูเบิร์นนะฮะ ออกมาคู่กับเอเลคิเบิลนะฮะ แล้วก็มิโนมาดาม หมดนะฮะ ก็การ์ดที่ double rare ที่เราได้มาทั้งหมดนะฮะ ก็คือจะมี นีโอแลนด์ V นะครับ มีอาเซอุส V มีไลชู V นะครับ แล้วก็มีเอลฟุน V นะฮะ triple rare ก็คือมีลิซาดอน V Star กับเอลฟุน V Star นะครับ ซึ่ง ไม่มีลิซาดอน V ก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ SR ที่สุดจะเกลือนะฮะ กับดอนคาราสึ V ซึ่งโอ้แม่เจ้าไม่น่าเลยนะฮะ ก็ พลาดไป ผิดหวังไปสำหรับกล่องนี้นะฮะ บล็อกนี้ แต่เรายังมีนี่ V Union Pack ซึ่งเป็นการ์ด Pokemon แบบ ที่ต้องใช้ 4 ใบรวมกันนะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือน เอ็กโซเดียแบบยูกินะฮะที่ มี4ใบครบบนมือแล้ววางบน bench ได้ไม่ใช่นะอันนี้คือ ทั้ง4ใบเนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะฮะแล้วเราถึงจะสามารถ เรียกเอามาวางบน bench ได้นะครับซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกัน3แบบนะฮะสำหรับซองนี้ก็คือจะมี มิวทูแล้วก็ มีซาเชียนแล้วก็ เกโคกะ กบนินจานะฮะ อันนี้ก็ทุกซองก็จะมีการ์ดเทรนเนอร์เป็นศาสตราจารย์เบอร์เน็ตนะฮะซึ่งจะทำให้สามารถ เลือกการ์ดที่ชอบได้สูงสุด2ใบ สำหรับการ์ดฝ่ายเราทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดและสำหรับการ์ดอ๋อก็คือ เอาไว้สำหรับเล่นกับ Pokemon V Union โดยเฉพาะนะฮะก็คือ เลือกเอาการ์ด Pokemon V Union ไปทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดทิ้งครบ4ใบมันก็จะสามารถ เอาออกมาวางบน bench ได้นะฮะแต่มันก็ติดปัญหาอยู่ที่ถ้าเกิดว่า ไอ V Union นี้มันไปอยู่ในแบบ Prize Card มันก็จะลำบากหน่อยนะฮะไหนดูซิอุ๊ยได้เป็น เกโคกะ V Union นี่นะฮะก็คือ4ใบนะฮะ ก็คือซองหนึ่งมันก็จะได้ครบ4ใบไปเลยนะเดี๋ยวดูซิ อันนี้อยู่ตรงไหน โอเคประกบกันอย่างนี้นะฮะ นี่เป็นการ์ดแบบ4ใบประกบกันนะฮะ จะมีท่าโจมตีอยู่ด้วยกัน4ท่านะฮะ SP 300นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราเอาตัวนี้ออกมาแล้วเราไป สู้แล้วหมดสภาพเนี่ยเราก็ต้องเสีย prize card ฝ่ายตรงข้ามจะได้หยิบ prize card 3ใบนะฮะ ก็เสี่ยงนิดนึงนะฮะ แล้วมันน่าจะเล่นยากด้วยถ้าเกิด สมมุติว่ามีใบใดใบหนึ่งแบบไปอยู่ใน prize card ของเราอย่างเงี้ยโอ้เราก็เล่นยากอีกนะฮะ ก็อาจจะต้องดูดีๆนะฮะว่า จะหยิบมาเล่นก็ต้องดูคิดดูดีๆนิดนึงนะฮะ ก็โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะเป็น unbox อะไรก็ รอติดตามชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ